สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณเนิร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณเนิร์ดจะให้เด็กมาทำแบบฝึกหัด หรือแบบเสริมทักษะเล่มนี้กันค่ะ เล่มเก่งวิทย์คณิตมันคล้ายๆ ชื่อเหมือนกันกับเล่มเมื่อวานใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นเล่มที่2ค่ะ แล้วก็มีเนื้อหาคล้ายๆกันเลยมาเปิดหน้าแรก คุณครูจะให้เด็กทำหน้าแรกค่ะ หน้าที่1เราเว้นเขาไว้นานแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ ต้องเตรียมสีด้วยค่ะเด็กๆ เพราะว่าวันนี้เขาจะให้เราระบายสีเป็นการหาคำตอบค่ะ เอ๊ยยังไงนะ เขาบอกว่าส่วนต่างๆของคนสัตว์และพืชมีอะไรบ้างนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณครูได้พูดไปแล้วเนาะว่าคนสัตว์กับต้นไม้น่ะมีคล้ายๆ มีส่วนประกอบส่วนต่างๆน่ะคล้ายๆกันเลยใช่ไหม ทีนี้เขาก็บอกว่าให้เราน่ะระบายสีตามรูปภาพข้างล่างค่ะ รูปภาพข้างล่าง เด็กๆเห็นไหมนะว่าในรูปภาพข้างล่างน่ะมีอะไรบ้าง มี ใบตอง ใบกล้วยหรือใบตองใช่ไหมคะ อันนี้เลยเด็กๆเป็นเท้าเนาะ มันเป็นเท้าของอะไรนะที่เขาเป็นแบบนั้นคล้ายๆไก่เนาะ อาจจะเป็นเท้าไก่ก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ล่ะ เป็นผลไม้ เป็นสีม่วงๆเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย มังคุด อันนี้ เท้าช้าง หรือขาของช้าง อันนี้นะคะ มือคนใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กว่าในภาพนี้เนี่ย มีอะไร บ้างนะ เด็กเห็นภาพข้างบนนี้ไหมคะ กับส่วนข้างล่าง มีอะไรที่เหมือนกันนะ มีใบตองหรือใบกล้วยใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เด็กคะ หยิบสีขึ้นมา และเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า ใบตองหรือใบกล้วยเนี่ย เขามีรูปร่างลักษณะแบบไหน เด็กๆจำรูปร่างลักษณะเขาไว้นะ แล้วข้างบน มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับอันไหนคะเหมือนเกมจับคู่เลย ภาพที่เหมือนกันนะมาจับคู่อยู่ด้วยกันใช่ไหม ทีนี้เราก็จับคู่บ้างค่ะ ภาพที่เหมือนกับอันนี้เราก็ใช้สีระบาย ต้นใบตอง ใบตองเนี่ย มีใบไหนนะที่มีรูปร่างเหมือนอันนี้ อันนี้ไหม ไม่ใช่เนาะ ไม่เหมือนเลย หรืออันนี้ดี โอ้ ใบนี้มีแตกๆตรงนี้ อันนี้มีไหม ไม่มี หรืออันนี้ดี โอ้ อันนี้เขาเห็นใบแค่ข้างเดียวใช่ไหม แต่เราเห็นทั้งสองฝั่งเลย เอ๊ะ หรือจะใบนี้ เหมือนหรือยัง เหมือนไหมคะ เหมือนเนาะ ครูเนยก็ว่าเหมือน เด็กๆก็ระบายสีลงไปเลยค่ะ ต่อไป เด็กๆคิดว่าในภาพข้างบนนี้มี ที่เป็นเท้าไก่ไหมคะ หรือขาของไก่ ไม่มีเนาะ เพราะภาพข้างบนน่ะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับขาไก่หรือไก่เลย ต่อไป มังคุด อุ้ยภาพนี้เนี่ยมีผลไม้ที่เป็นมังคุดไหมนะ ไม่มีนะคะ มีแต่กล้วยเนาะ ต่อไปนี่คือ ขาช้างหรือเท้าช้างใช่ไหม ทีนี้เราก็มาสังเกตกัน ว่า ขาช้างหรือขาช้างอันไหนน่ะมีเหมือนกัน เวลาดูเนี่ย เวลาดูขาช้างเนี่ยเด็กๆดูแบบไหนดีคะ เท้าช้างในรูป ดูจากเล็บใช่ไหม อันนี้เปรียบเสมือนคล้ายๆเล็บของเราเลยเนาะ เล็บของช้างเนี่ยเขามี เป็นเล็บหรือเป็นนิ้วนะ คุณครูก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาอะวาดรูปจะสื่ออะไร เอาเป็นว่าเราเรียกว่าเล็บช้างแล้วกันหรือนิ้วช้างเนาะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเขามีลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยใช่ไหม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือรอยที่เป็นตรงนี้ค่ะ รอยที่เป็นตรงนี้ มันก็จะมีรอยที่ไม่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ย เด็กๆเห็นไหมว่า ขาช้างทั้งสี่ขาเนี่ย มีรอยก็ไม่เหมือนกันอีก เด็กๆคิดว่ารอยตรงนี้เหมือนกับรอยตรงไหนคะ ขาไหนเอ่ย ขานี้ไหม ไม่เนาะ มีแค่2ขีดเอง อันนี้ก็ไม่ใช่ มี2ขีด อู้ ขานี้นี่ใกล้เคียง ขานี้ก็ใกล้เคียง มีสีเส้นเหมือนกัน แต่เอ๊ะ ความยาวของเส้นน่ะ เขาก็มีความแตกต่างให้เราได้เห็นใช่ไหมคะ ตรงกลางนี้เหมือนไหม โอ้ ไม่เหมือนใช่ไหม อันนี้หรือเปล่าที่เหมือน ตรงนี้ที่เหมือน แล้วก็ ระบายสีไปเลย เอ๊ะ ระบายตรงไหน ระบายตรงนี้ ระบายตรงนี้ เมื่อกี้คุณครูสอนผิด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องระบายสีข้างบนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวครูระบายสีเขียวตรงนี้ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้คุณครูพาระบายผิดที่ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะข้างบนเนี่ยยังไงเราก็ต้องระบายสีอยู่ดีถูกไหมคะ เด็กๆก็อย่าลืมระบายสีข้างบนด้วยนะ เสร็จแล้วมีอะไรอีก มีมือ ข้างบนนี้มีที่เป็นมือไหมนะ มีใช่ไหม มือตรงไหน ตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้นั่นเอง เราก็นำสีไประบายตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆนะระบายข้างล่างเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมระบายข้างบนด้วยนะ ตัวช้างจะได้มีความน่ารัก คนก็จะน่ารัก ต้นกล้วยก็จะมีสีสันที่สวยงามนะคะ เมื่อเด็กระบายสีเสร็จแล้วนะ และได้คำตอบแบบนี้นะ อย่าลืมถ่ายรูปให้คุณครูดูด้วยนะคะ